โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นอ่า bodyweight push up นะฮะ ซึ่งจะเป็นอ่า ท่าแรกจะเป็น incline push up เราจะวางเท้าบน อุปกรณ์ที่เรามีก็จะเป็นพวกม้านั่งพวกอะไรอย่างนี้ก็ได้ฮะ วางเท้าด้านบน พยายามวางมือให้กว้างนะฮะบริหารกล้ามเนื้อส่วนหน้าอกหัวไหล่นะฮะ วางมือให้กว้าง เกร็งลำตัว ตัวนิ่ง โอเค โอเค ท่าที่สองนะเมื่อกี้เราเล่นเป็นอ่า incline push up ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอ่า push up บนฟลอร์ธรรมดานะฮะ ปกติ วางมือให้กว้างเหมือนเดิมนะฮะ พยายามไม่ต้องยกกลางศอกเยอะ มีข้อศอกเล็กน้อยนะฮะ ดู วางมือให้กว้าง ชิดเกร็งลำตัว โอเค